ตอนที่ 1152 ร่างสองร่างได้ก้าวเดินออกมาจากภายในพื้นที่ส่วนลึกของสถานที่แห่งนี้ อีกฝ่ายเป็นชายชราสองคนที่สวมชุดคลุมสีเลือดเอาไว้ พร้อมกับร่างกายที่อัดแน่นไปด้วยกลิ่นอายของจักรพรรดิ ด้วยเขตแดนจักรพรรดิโกลาหลระดับที่ 9 จึงทำให้เหล่าผู้เชี่ยวชาญที่อยู่รอบๆ ได้แต่พากันแสดงสีหน้าตกตะลึงออกมา และอดก้าวถอยกลับไปด้วยท่าทางที่หวั่นเกรงไม่ได้ นั่น นี่มัน พวกเขาได้พากันส่งเสียงออกมา มันเป็นเพราะว่าเขตแดนจักรพรรดิโกลาหลระดับที่ 9 มันน่ากลัวขนาดไหนกัน มันเป็นตัวตนที่หาได้ยากยิ่ง แต่ว่าสมาคมนี้กลับมีถึงสองคน จระเข้เบญจธาตุที่อยู่ไกลออกไป ก็ได้หรี่ตาของมันลงเล็กน้อย พร้อมกับพูดขึ้นมาว่า ไม่ธรรมดาจริงๆ หลิงหยุนก็ได้พยักหน้าของเขาเช่นเดียวกัน แต่ถึงอย่างไรก็ยังคงแสยะยิ้มออกมาอย่างชั่วร้ายว่า แต่ในเมื่อเป็นเช่นนี้แล้ว ภาพที่กำลังจะเกิดต่อจากนี้ มันจะต้องยอดเยี่ยมขึ้นไปอีก ข้าอดรอดูสีหน้าที่เปลี่ยนไปของพวกมันอย่างใจจดใจจ่อไม่ได้เลยล่ะ หลินเทียนที่ยืนอยู่ตรงกึ่งกลาง ก็ได้มองลงไปยังจักรพรรดิระดับที่ 9 ทั้งสอง ซึ่งอยู่เบื้องล่าง พร้อมกับท่าทางที่ไม่หวาดกลัวเลยแม้แต่น้อย ย่าย่าย่า เสี่ยวไทซูที่อยู่ข้างๆ ก็ได้มองลงไปเช่นเดียวกัน พลางส่งเสียงร้องออกมา หนึ่งในบรรพบุรุษได้หันมองไปทางเจ้าหนูด้วยสายตาอันเย็นเยือก เพราะว่าเขาเองก็ตระหนักได้ดีว่าอีกฝ่ายไม่ใช่อสูรธรรมดา ทว่าหลังจากนั้นก็ได้พูดออกมาด้วยน้ำเสียงอันเย็นชาว่า หากว่าคิดจะหนีก็คงยังจะมีชีวิตรอดอยู่อีกสักพัก แต่น่าเสียดายที่อวดดีเกินไปหน่อย จักรพรรดิโกลาหลระดับที่ 9 ทั้งสองคน ยืนอยู่คู่กัน พร้อมกับคู่ดวงตาที่ดูลึกลับ โดยที่ยังไม่เปิดฉากการโจมตีใดๆ อวดดีงั้นหรือ ข้าว่าไม่เคยมีใครในโลกใบนี้เทียบกับพวกเจ้าได้เลยล่ะ พวกเจ้าจะได้ชื่อว่าเพียงแค่เสนอราคา ก็พร้อมจะฆ่าทุกคนได้ หลินเทียนได้กล่าวเยาะเย้ยออกไป เหล่ามือสังหารที่ได้ยินเช่นนั้น ต่างก็พากันหันมองไปทางหลินเทียน ด้วยสายตาที่ดุร้ายยิ่งกว่าเก่า ในเวลาเดียวกันนี้เอง ที่เหล่าผู้เชี่ยวชาญที่อยู่รอบนอก ต่างก็พากันอดหดคอกลับไปไม่ได้ เพราะเมื่อต้องเผชิญหน้ากับตัวตนอย่างบรรพบุรุษที่อยู่ในเขตแดนจักรพรรดิโกลาหลระดับที่ 9 แล้ว หลินเทียนกลับไม่ได้มีสีหน้าที่ต้องหวาดหวั่นเลยแม้แต่น้อย แถมยังกล้าเยาะเย้ยอีกฝ่ายแบบนี้ นี่จึงทำให้พวกเขาได้แต่งุ่นงงไปในทันที อสูรที่อยู่ข้างกายของเขา มันน่าจะสามารถรับมือกับผู้เชี่ยวชาญเขตแดนจักรพรรดิโกลาหลระดับที่ 9 ได้นะ นี่เขาทำไมถึงได้กล้าทำแบบนี้กัน หลายๆ คนได้แต่กลืนน้ำลายของพวกตนกลับไป พร้อมกับความรู้สึกที่สงสัย สายตาของบรรพบุรุษทั้งสองคนเองก็ยังคงราบเรียบ เสมือนกับว่าไม่ได้สนใจในคำพูดของหลินเทียนเลยแม้แต่น้อย ก่อนที่มิติโดยรอบจะสั่นไหว และทำให้พื้นที่แห่งนี้ถูกรายล้อมไปด้วยประกายแสงสีเลือด ซึ่งส่งกลิ่นอายของจักรพรรดิออกมา นี่มันอะไร ปิดกั้นพื้นที่งั้นหรือ นี่หลินเทียนถูกล้อมเอาไว้แล้วงั้นหรือ เหล่าผู้เชี่ยวชาญได้พากันมีสีหน้าที่เปลี่ยนไปพอพวกเขาสัมผัสได้ถึงการปิดกั้นจากรอบทิศทาง ซึ่งแน่นอนว่ามันเป็นฝีมือของบรรพบุรุษทั้งสองคน ไอ้มดปวกข้าเองก็อยากจะเห็นเหมือนกันว่า วันนี้เจ้าจะหนีไปได้ยังไง หนึ่งในจักรพรรดิทั้งสองได้ส่งเสียงที่ดุร้ายออกมา ระหว่างนี้เองที่มือสังหารทั้งหลายต่างก็พากันรู้ดีว่าโดยระดับพลังของบรรพบุรุษทั้งสองแล้ว มันเรียกได้ว่าแทบจะปิดกั้นพื้นที่อย่างสมบูรณ์ได้เลยล่ะ และต่อให้เป็นจักรพรรดิโกลาหลระดับที่ 8 ก็ไม่มีทางสามารถหนีออกไปจากที่แห่งนี้ได้ หลินเทียนเองก็สัมผัสได้ถึงจุดนี้ แต่เขาก็ยังคงแสดงสีหน้าราบเรียบออกมาเช่นเคย สายตาของเขาได้จดจ่ออยู่กับที่ โดยที่ไม่ได้ให้ความสนใจกับพื้นที่โดยรอบเลยแม้แต่น้อย สายตาที่บรรพบุรุษทั้งสองกำลังมองออกมาทางเขานั้น มันเป็นสายตาที่เย็นเยือกและก็ล้ำลึกเป็นอย่างมาก ข้าอยากจะรู้มาว่าที่เมื่อหลายเดือนก่อน มีพลังสัจธรรมแทรกแซงสถานที่แห่งนี้ เป็นฝีมือของเจ้างั้นหรือ หนึ่งในบรรพบุรุษได้ส่งเสียงออกมาพลางส่ายศีรษะและพูดว่า ไม่ มันไม่น่าจะเป็นไปได้ เพราะเจ้าไม่มีทางที่จะมีพลังสัจธรรมที่แข็งแกร่งได้ถึงขนาดนั้น ขนาดจักรพรรดิโกลาหลธรรมดาธรรมดาก็ยังทำไม่ได้ด้วยซ้ำ เขาได้หันมองออกไป พร้อมกับถามต่อว่า เจ้ารู้ที่ตั้งที่นี่ได้ยังไงกัน มันเป็นเพราะว่าเมื่อหลายเดือนก่อนนั้น มีพลังสัจธรรมเข้าแทรกแซงพื้นที่แห่งนี้ พร้อมทั้งทำลายข่ายอาคมปิดกั้นของพวกเขาไป และทำให้พวกเขาคิดว่ามันต้องมีความเกี่ยวข้องกับหลินเทียน แต่เมื่อมองออกไปแล้ว มันก็เป็นไปไม่ได้เลย ที่เขาจะทำเช่นนั้นได้ ด้วยพลังแห่งสัจธรรมที่ไม่ได้แข็งแกร่งขนาดนั้นของเขา ตอบมาซะ ชายชราได้ส่งเสียงออกมา ด้วยน้ำเสียงที่ราบเรียบ เสมือนดังจักรพรรดิที่กำลังสั่งการข้ารับใช้ของตัวเอง ระหว่างนี้เองที่มือสังหารทั้งหลาย ต่างก็พากันจ้องมองออกไปทางหลินเทียน เพราะว่าสถานที่แห่งนี้มีข่ายอาคมปกคลุมเอาไว้ แถมยังทำการเสริมพลังให้กับมันรุ่นต่อรุ่น และทำให้เขตแดนจักรพรรดิโกลาหลระดับที่ 9 ไม่มีทางค้นหาที่นี่พบได้อย่างแน่นอน พวกเขาจึงไม่เข้าใจเลยว่า หลินเทียนหาที่แห่งนี้พบได้ยังไงกัน หลินเทียนได้หันมองออกไป พร้อมทั้งมองออกไปรอบๆและตอบกลับไปว่า พวกเจ้าไม่จำเป็นต้องรู้หรอกนะ น้ำเสียงของเขาฟังดูราบเรียบเป็นอย่างยิ่ง แต่กลับให้ความรู้สึกเสมือนกับว่า มาจากเทพผู้ตัดสินทุกสรรพสิ่งได้ ท่าทางของเขาได้ทำให้เหล่ามือสังหารทั้งหลาย ได้แผ่จิตสังหารออกมาอย่างเข้มข้น สายตาของบรรพบุรุษเองก็ดูลึกล้ำเป็นอย่างเคย ไม่เป็นไร หลังจากที่จับตัวของเจ้าได้แล้ว เราก็จะได้รู้กัน เขาได้ส่งเสียงออกมา เมื่อพูดจบแล้ว เขาก็ได้เหาะขึ้นไป ซึ่งแน่นอนว่าเขาต้องการจัดการกับหลินเทียน แรงกดดันของผู้เชี่ยวชาญที่อยู่ในเขตแดนจักรพรรดิโกลาหลระดับที่ 9 นั้น ได้กวาดออกไปรอบทิศทาง หลินเทียนที่กำลังมองออกไป ก็ได้หอกกลับขึ้นมา โดยที่เขาไม่ได้แสดงสีหน้าหวาดหวั่นออกมาแม้แต่น้อย เป็นไปได้ด้วยดีจริงๆ เขาได้พูดออกมา หลังจากพูดจบแล้ว เขาก็ได้หันมองออกไปทางเสี่ยวไท่สู่ ซึ่งอยู่ข้างๆกับเขา มันเป็นเพราะว่าอีกฝ่ายมีสายสัมพันธ์เชื่อมต่อกับเขา และทำให้เข้าใจในสิ่งที่เขาสื่อออกไปได้อย่างดี มันจึงได้โบกกรงเล็บเพื่อฉีกมิติตรงหน้าออก พร้อมทั้งเผยให้เห็นลูกแก้วมังกรที่เก็บอยู่ภายใน ลูกแก้วมังกรขนาดกว่า 60 เมตร ซึ่งถูกลายล้อมไปด้วยอักขระมังกรที่ดูซับซ้อนเป็นอย่างมาก มันได้ลอยอยู่เหนือศีรษะของหลินเทียน พร้อมทั้งแผ่พลังทำลายล้างออกมาอย่างเคย นี่จึงทำให้สีหน้าของผู้คนโดยรอบได้พากันเปลี่ยนไปอย่างใหญ่หลวง นะนี่มันอะไรกัน กลุ่มผู้เชี่ยวชาญที่สัมผัสได้ถึงพลังทำลายล้าง ต่างก็พากันสั่นสะท้านไปในทันที นี่ถึงกับทำให้บรรพบุรุษทั้งสอง ได้แต่พากันชะงักไป ด้วยสีหน้าที่เปลี่ยนสี นี่เจ้า เมื่อมองออกไปยังลูกแก้วขนาดใหญ่ที่อยู่ตรงหน้าของพวกเขาแล้ว พวกเขาก็สัมผัสได้ถึงอันตรายที่ร้ายแรงเป็นอย่างมาก ระหว่างนี้เองที่เหล่าผู้มีอำนาจและศิษย์ทั้งหลายต่างก็พากันสั่นไป หลินเทียนได้อยู่อีกฟากฟ้ากำลังควบคุมลูกแก้วมังกรด้วยทักษะฝังมังกร เขาได้ก้มหน้ามองลงไปยังบรรพบุรุษทั้งสองที่อยู่เบื้องล่าง เจ้าคิดว่าข้าจะมาแบบไม่เตรียมการอะไรเลยงั้นหรือ เขาได้กล่าวถามออกมา นี่จึงทำให้เหล่ามือสังหารพากันสั่นยิ่งกว่าเก่า ขณะที่บรรพบุรุษทั้งสองคนได้แต่หันมองไปทางหลินเทียนด้วยท่าทางที่หวาดหวั่น นี่เจ้าคิดจะทำอะไรกันแน่ หนึ่งในพวกเขาได้ส่งเสียงออกมา บรรพบุรุษอีกคนได้แต่ส่งเสียงออกมาว่า อย่าเพิ่งบุ่มบาม หลินเทียนยังคงล่องลอยอยู่บนท้องฟ้า โดยที่เขาไม่ได้สนใจคำพูดของอีกฝ่ายแม้แต่น้อย พลางหันมองออกไปทางมือสังหารทั้งหลาย แล้วพูดออกมาว่า นี่คือของขวัญชิ้นใหญ่ที่ข้าใช้เวลากว่า2 เดือนเต็ม เพื่อเตรียมให้กับพวกเจ้า ไม่ต้องสุภาพหรอกนะ รับเอาไว้แต่โดยดีละกัน หลังจากพูดจบแล้ว ลูกแก้วมังกรที่อยู่เหนือศีรษะของเขา ก็ได้เกิดการสั่นไหว พร้อมกับถูกทิ้งดิ่งลงไปยังลังของมือสังหารที่อยู่ด้านล่างอย่างช้าๆ นี่จึงทำให้มิติโดยรอบได้แต่สั่นไหวอย่างรุนแรง ก่อนที่มันจะปริแตกออกอย่างฉับพลัน นะนี่เขามาที่นี่โดยที่เขาได้เตรียมของพวกนี้เอาไว้แล้วงั้นหรือ เขาไปหาพวกมันมาจากไหนกัน รีบถอยออกไปเร็วเข้า เราอยู่ที่นี่ไม่ได้แล้ว เหล่าผู้เชี่ยวชาญได้แต่พากันส่งเสียงออกมาด้วยสีหน้าที่หวาดหวั่น พร้อมทั้งหันหลังและพุ่งหนีออกไปด้วยท่าทางที่หวาดกลัว เพราะว่ากลิ่นอายจากลูกแก้วมังกรส่งออกมานั้น มันไม่ต่างไปจากต้นตอของหายนะเลยด้วยซ้ำ ในที่สุดก็ส่งมอบของขวัญเสร็จสักที จระเข้เบญจธาตุและหลิงหยุนที่อยู่ห่างออกไป ก็ได้แต่แสยะยิ้มออกมา หย่าเอ๋อที่อยู่ข้างๆ ก็ได้แต่หันมองไปยังร่างของหลินเทียน โดยดวงตาที่เปล่งประกายออกมา มันเป็นเพราะว่าพวกเขาต่างก็รู้เป้าหมายการมาของหลินเทียนอยู่แล้ว จึงได้พากันหลบออกไปจากพื้นที่แห่งนี้ เพื่อไปยังสถานที่ปลอดภัย บุ้ม มิติโดยรอบได้บิดตัวอย่างรุนแรง ก่อนที่มันจะแตกออกเป็นเสี่ยงๆนี่จึงทำให้บรรพบุรุษทั้งสอง ได้ส่งเสียงคำรามออกมาอย่างดังพลางสังเวยทักษะเทวะด้วยพลังทั้งหมดของพวกเขาออกมา เพื่อตั้งรับลูกแก้วมังกรที่กำลังร่วงหล่นลงมาเบื้องล่างทว่าสีหน้าของพวกเขาก็ต้องเปลี่ยนไปในทันที เพราะว่าด้วยระดับพลังของพวกเขาในตอนนี้กลับไม่สามารถแบกรับพลังทำลายของมันเอาไว้ได้ และยังพบว่าลูกแก้วมังกรก็ยังกดทับลงมาอย่างช้าๆ นี่มันเป็นไปได้อย่างไร นี่ท่านบรรพบุรุษทั้งสองไม่สามารถต้านทานมันเอาไว้ได้งั้นหรือ ไม่ นี่มันไม่ใช่ความจริง เหล่ามือสังหารและเทพสังหารต่างก็พากันส่งเสียงออกมาด้วยสีหน้าที่หวาดหวั่นถึงขีดสุด เพราะหากว่าลูกแก้วนี้มันตกลงมาเมื่อไหร่ ทุกอย่างก็จะถึงจุดจบ บุ้ม เสียงปี่แตกได้ถูกส่งออกมาอย่างต่อเนื่อง ขณะที่ระหว่างลูกแก้วมังกรได้กดทับลงมาอย่างช้าๆระยำเอ๋ยหยุดเดี๋ยวนี้ บรรพบุรุษทั้งสองได้กัดฟันและส่งเสียงคำรามออกมาอย่างดังพลางหมุนวนพลังของพวกเขาจนถึงขีดสุด เพื่อหยุดยั้งการเคลื่อนไหวของลูกแก้วมังกรนี้ หยุด หยุดได้แล้ว มือสังหารทั้งหลายได้แต่พากันแสดงสีหน้าโล่งอกออกมา แต่ว่ามันเป็นตอนนี้เองที่มีเสียงเสยะอันเย็นเยือกได้ถูกส่งออกมา เสมือนกับเสียงยมทูตที่ว่า ระเบิด